81183 โทรเดี๋ยวนี้แค่ 40 สายแรกเท่านั้น
มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่ 2 ค่ะกับรายการคุยข่าวบันเทิงค่ะ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ และในเบรกนี้ค่ะ
อืม
เราก็ยังมีข่าวคราวของสาวฮารุ แล้วก็หนุ่มกายรัชชานนท์ค่ะ ที่เขาบอกว่าลือฮารุเบลโลรีบแต่งกาย 11 สิงหาคมนี้หลังจากคบหากันดูใจกันมานานกว่า 4 ปีค่ะจัดว่าเป็นคู่รักในวงการบันเทิงหวานน้ำตาลเรียกพี่อีกหนึ่งคู่สำหรับดาราหนุ่มกายรัชชานนท์กับสาวเปรี้ยวไซส์เล็กฮารุสตรอเบอรี่ชีสเค้กนั่นเองค่ะ
อืม
เขาบอกว่า
อืม
โดยที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวที่รายงานออกมาว่าคู่นี้เนี่ย in love สุดๆ จนฝ่ายชายเนี่ยนะคะเข้าพาสาวฮารุเนี่ยไปเข้าบ้านเพื่อรู้จักกับผู้ใหญ่เรียกว่าคุณพ่อคุณแม่ของหนุ่มกายเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนอกจากนี้ทั้งคู่นะคะก็ยังลงขันเปิดธุรกิจส่วนตัวร่วมกันเป็นเรื่องเป็นราวอีกด้วย
อืม ค่ะ
และเมื่อไม่นานที่ผ่านมานี้ทั้งคู่เนี่ยก็มีข่าวว่ากำลังซุ่มเงียบแต่งงาน แถมยังมีการมั่นหมายกันเงียบๆแบบว่าครอบครัวฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายเนี่ยรู้กันแค่2ฝ่ายแต่เขาก็แก้ข่าวแล้วค่ะว่ายังไม่มีการมั่นหรือโครงการแต่งงานอะไรทั้งนั้น
อืม ค่ะ
และครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ไม่ได้เร่งรัดแต่อย่างใดค่ะ
อืม
ส่วนเรื่องราวของโครงการวิวาห์ของกายกับฮารุเนี่ยก็ได้ผุดขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งเมื่อมีกระแสแพร่สะพัดว่าทั้งสองเนี่ยเตรียมควงคู่เข้าวิวาห์วันที่ 11 สิงหาคมนี้ โดยมีกระแสข่าวลืออีกด้วยค่ะว่าฝ่ายฮารุเนี่ยกำลังตั้งครรภ์ได้4 เดือน คนก็เลยมองว่าเป็นการเบนโลหรือเปล่าก็เลยต้องแต่ง
อืม
แต่เมื่อฮารุเนี่ยค่ะเขาได้ออกมาแก้ข่าวเขาก็บอกว่ายังไม่พร้อมเปิดใจถึงกระแสข่าวที่ออกมาในเวลานี้
ค่ะ
ขอให้ไปสัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวที่เตรียมจะจัดขึ้นเร็วๆนี้ ก็เรียกว่าเขาจะมีการจัดแถลงข่าวถึงข่าวที่ออกมาแบบนี้ว่าเบนโลก็เลยแต่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
ก็ต้องรอติดตามกันดู
ใช่ค่ะอย่างที่รู้กันดีนะคะว่าน้องกายรัชชานนท์ของเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักแสดงของค่าย
ค่ะ
Exact นะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็คบหาดูใจกับฮารุเนี่ยนะคะพิธีกรสาวคนสวยนะคะของ
ค่ะ
Strawberry Cheesecake นะคะอดีตดีกว่านะของ Strawberry Cheesecake เนี่ยนะคะคบหาดูใจกันมา
ค่ะ
4 ปีกว่าแล้วนะคะก็อย่างที่รู้กันดีนะคะว่าทั้งคู่เนี่ยหวานมากน่ารักมากเพราะว่าหนุ่มกายเองเนี่ยต้องยอมรับว่าตอนก่อนนั้นเนี่ยถูกมองว่าตัวเองก็เป็นคาสโนวาเหมือนกันนะคะจะหยุดอยู่ที่ใครแต่สุดท้ายก็มาอยู่ที่น้องฮารุของเราเนี่ยเองค่ะเมื่อมีข่าวลือมาแบบนี้นะคะแน่นอนจ้ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้เจอตัวทั้งคู่นะคะก็จะต้องอัปเดตนะถึงข่าวคราวนี้มาให้ฟังกันนะอย่างที่บอกไปเองค่ะนะคะมาต่ออีกหนึ่งข่าวดีกว่าค่ะในเว็บของ
อืม ค่ะ อืม
INN ดีกว่านะจ๊ะกับข่าวของหนุ่มโตโน่ภาคินของเราหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะเราได้นำเสนอข่าวนะคะการประกาศนะคะคบหาดูใจกันนะคะสำหรับโตโน่ภาคินแล้วก็สาวแตงโมภัทรธิดานักแสดงสาวคนสวยนะคะจากทางช่อง7 สีงานนี้ก็เล่นเอาทำเอาคือช็อกกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นนักข่าวเองแฟนคลับของโตโน่เองนะคะคือช็อกกันทั้งวงการเพราะว่าทั้งสองคนนี้ไม่น่าที่จะโคจรมาคบกันได้
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วแล้วก็ดูเราไม่น่าจะคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ย อยู่ดีๆดันมาคุยกันได้เฉยเลย
ใช่ถูกต้อง ค่ะที่สำคัญค่ะทั้งคู่เนี่ยนะคะแอบคุยกันสานสัมพันธ์มากว่าเดือนกว่าแล้วจนกระทั่งนะคะฝ่ายชายนะต้องยอมรับว่าโตโน่ภาคินนี่เป็นลูกผู้ชายตัวจริงเสียงจริงค่ะ
อื ม ค่ะ
ยืดอกยอมรับแมนๆออกมาบอกก่อนใครเพื่อนด้วยว่า เขาคุยกับแตงโมอยู่ตอนนี้ เมื่อมีโอกาสเจอตัวแตงโมไปอย่างที่เราบอกไปมีโอกาสงานงานหนึ่งที่มีโอกาสได้ไปร่วมนะคะ
อืม ค่ะ
ก็สัมภาษณ์แตงโมมาแล้วว่า ยอมรับว่าคุยกันอยู่จริงแต่ยังไม่เรียกว่าแฟนนะคะ
อืม
และก็แตงโมเองก็สัญญานะคะกับแฟนคลับนะคะของโตโน่แล้วก็หลายๆคนนะว่าจะไม่ทำร้ายนะคะจิตใจของโตโน่ไม่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจา หรือทุกๆอย่างนะให้แฟนคลับหรือว่าโตโน่ต้องเสียใจเป็นอันขาด
เอาเป็นว่าจะไม่มีวันทำให้หนุ่มโตโน่เสียใจเลยก็ว่าได้
งานนี้ก็เลยต้องบอกว่ารอดูกันต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเพิ่งจะคบหาดูใจกันได้แค่เดือนกว่าๆเท่านั้นแต่ว่าวันนี้ค่ะในเว็บของ
อืม
INN ค่ะโตโน่เขาลงแบบนี้เลยนะจ๊ะว่าโตโน่เมินคนแอนตี้คบแตงโมไม่รู้ว่าตัวเองเสียบพรีเซนเตอร์แทนเคนธีรเดชนะคะ แยกเป็น
อืม
2 ประเด็นนะประเด็นแรกค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการนะคะมานั่งเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดให้กับ
ค่ะ คอนเซปต์ค่ะ
คอนเซปต์นะคะอย่างที่เรารู้กันดีค่ะว่าหนุ่มเคนธีรเดชเนี่ยนะคะเป็นเจ้าของนะพรีเซนเตอร์คอนเซปต์เนี่ยมานานถึง 7 ปีเต็ม
อือหือ
แต่เมื่อวันก่อนค่ะที่เปิดตัวคอนเซปต์นะคะฉลองสาขาใหม่ที่ CDC เลียบด่วนหลังบ้านเรานี้นะคะ
ค่ะ
ก็ได้หนุ่มโตโน่ภาคินเนี่ยนะคะมาเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุด
อืม
งานนี้ก็เลยต้องถามหนุ่มโตโน่ค่ะว่ารู้สึกอย่างไรบ้างและทราบมาก่อนไหมคะว่าตัวเองเนี่ยมาเสียบเป็นพรีเซนเตอร์แทนหนุ่มเคนธีรเดชของเรานี่เองนะคะเขาบอกว่าหนุ่มโตโน่บอกว่าอันนี้เนี่ยไม่ทราบเรื่องมาก่อนเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็เชื่อว่าเป็นเรื่องของความเหมาะสม ที่ผู้ใหญ่เห็นว่ามันสมควร แล้วก็น่าชื่นใจแล้วก็ภูมิใจ เพราะว่ามันยิ่งใหญ่มากในสิ่งที่ผมได้รับนะคะเขาเลือกเราเป็นพรีเซนเตอร์กับสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก เรื่องมาแทนคนอื่นเนี่ยคงเป็นเรื่องของความเหมาะสมมากกว่าครับ พี่เคนเองก็ยังจะขยับขึ้นไปอีกรุ่นหนึ่งคือพูดง่ายว่าคอนเซปต์เนี่ยมันเป็นเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านที่แต่งออฟฟิศแต่งบ้านที่มันมีหลายรุ่นหลายสไตล์
ค่ะ
อาจจะมองว่าสไตล์นี้มันเหมาะกับรุ่นของวัยรุ่นหรือเปล่า
อืมอาจจะ เฟอร์นิเจอร์ในคอลเลกชันนี้หรือรุ่นนี้อาจจะเหมาะกับบุคลิกของโตโน่อะไรประมาณนี้
ใช่ ก็เลยนะคะเลือกโตโน่มานะคะโตโน่เลยบอกแบบนี้มาค่ะ
ค่ะ
ส่วนที่2ค่ะที่แฟนคลับบอกว่าออกมาแอนตี้แตงโมที่คบหาดูใจกับหนุ่มโตโน่นี่นะจ๊ะหนุ่มโตโน่บอกว่าสำหรับผมเนี่ยไม่ใช่เรื่องรุนแรงครับ จริงๆแล้วผมเข้าใจนะคะว่าพวกเขาเนี่ยเข้าใจผมและผมก็เข้าใจว่าเขาเนี่ยรักผมมากขนาดไหนืนะคะ
อ ม ค่ะ
บางอย่างอาจจะเข้าใจผิดบ้างหรือจะเข้าใจกันคนละแบบแต่ผมเชื่อว่า3 ปีกว่าที่รู้จักกันมากับแฟนคลับผมจะเป็น มันจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ด้วยการกระทำของผม ผมไม่ได้น้อยใจเลยครับ ไม่ว่าเขาจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจผม ผมจะใช้การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ
อื
แมนมาก
ม สุภาพบุรุษมาก
ใช่นะจ๊ะอ่ะเมื่อถามถึงเรื่องความรักหนุ่มโตโน่ก็ยังบอกอีกนะคะว่าผมต้องขอโทษจริงๆครับ
ค่ะ
ผมคิดว่ามันน่าจะชัดเจนนะคะ ที่ผ่านมาตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะพูดหรือทำอะไรไป มันก็เป็นข่าวไปหมด ผมอยากให้มีแต่ข่าวดีมากกว่า วันนี้ก็ชื่นใจกับงานนะครับ ไม่ได้เป็นเพราะผู้ใหญ่สั่งหรอกครับ แต่ว่าวันนี้ผมอยากพูดเรื่องงานมากกว่านะคะ
อื
ก็ชัดเจนมากนะสำหรับหนุ่มโตโน่ของเราก็เอาเป็นว่ารอดูกันต่อไปนะว่าเส้นทางรักของหนุ่มโตโน่กับ
ม ค่ะ
สาวแตงโมภัทรธิดาเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคตนะจ๊ะอ่ะ
ใช่แล้ว ค่ะเดี๋ยวเราก็มาต่อกันอีกหนึ่งข่าวค่ะของเว็บไซต์สยามดาราข่าวของพี่เจ๋งวง
ค่ะ
Big Ass นั่นเองค่ะที่เขาใช้พาดหัวข่าวว่าเจ๋งไม่ห่วงแนทถ่ายเซ็กซี่แต่กักเรียกแฟนหลังจากเจ๋ง
ค่ะอ่ะ
Big Ass เนี่ยค่ะเขาก็ได้ ประกาศว่าคบหาดูใจกันแต่เขาบอกว่ายังไม่เรียกแฟนเพราะว่าขอดูใจกันมากกว่านี้ก่อนแล้วก็ได้เจอพ่อแม่ของฝ่ายหญิงแล้วด้วยหลังจากเปิดใจว่ากำลังศึกษาดูใจอยู่กับสาวหน้าใสวัยกระเตาะแนทณัชชานวลแจ่มเนี่ยค่ะจึงทำให้หลายคนเนี่ยแอบอิจฉาหนุ่มหล่อมาดเท่พี่เจ๋งเดชาโคนาโลหรือที่รู้จักกันในนามของนักร้องนำวง
อืม
Big Ass นั่นเองเมื่อได้เจอหนุ่มร็อกขณะมารับรางวัลนักร้องกลุ่มยอดนิยมสาขาเพลงไทยสากลในงานสยามดาราสตาร์อวอร์ดที่คริสตัลดีไซน์เซ็นเตอร์ข้างหลังเรานี้เองนะคะเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ขอพูดถึงการถ่ายแฟชั่นของสาวแนทว่าน่ารักแล้วก็เซ็กซี่สมวัยแล้วก็รับบอกว่าอีกฝ่ายเนี่ยมาบอกก่อนนะว่าจะถ่ายแล้วก็เขาบอกว่าก็ไม่ได้ห่วงอะไรเพราะว่าก่อนจะถ่ายสาวแนทก็ได้มาบอกว่าจะถ่ายแฟชั่นเซตนี้นะแล้วก็ภาพที่เห็นเนี่ยก็สวยดีครับเขาเปลี่ยนลุคจากที่เราเคยเห็นจากลุคน่ารักเนี่ยก็กลายเป็นเซ็กซี่หน่อยก็อาจจะเป็นด้วยการแต่งตัวแล้วก็สไตล์ที่หนังสือเขาถ่ายออกมาเนี่ยทำให้ลุคของเขากลายเป็นเซ็กซี่ไปผมเนี่ยนะคะก็ไม่ได้ห่วงอะไรขนาดนั้นงานที่เขาทำเนี่ยก็มีผู้ใหญ่สกรีนให้ผมก็ชมเขาอยู่ว่ารูปที่ออกมาเนี่ยสวยดีแล้วก็ในรูปที่ออกมามันก็เป็นแฟชั่นนะคะมันไม่ใช่ชุดว่ายน้ำก็อาจจะดูไม่แรงขนาดนั้นผมเองอาจจะไม่เคยเห็นเขาแต่งตัวแบบนี้มาก่อนทางผู้ใหญ่เนี่ยก็เป็นคนให้คำปรึกษาสำหรับแนทในการถ่ายแฟชั่นครั้งนี้ด้วยแต่ว่าเราเนี่ยก็มีคุยกันบ้างและตัวเขาเองก็โอเคกับงานผมแค่แนะนำนะว่าถ้าถ่ายพวกนี้หุ่นก็ต้องค่อนข้างดีหน่อยเราก็ไม่ได้บอกไปอะไรเขาเยอะแยะแค่ให้คำแนะนำนิดๆหน่อยๆเองแล้วก็ให้คำแนะนำว่าการถ่ายแฟชั่นเนี่ยอย่างที่บอกไปต้องดูแลหุ่นให้ดีเขาก็บอกว่าก็มีการบอกให้แนทเนี่ยไปออกกำลังกายนะหุ่นจะได้ดีค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ประมาณแบบนั้นค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักต่างวัยนะที่จับตามองในจับตามองมาก
ค่ะ จับตามอง
ในตอนนี้นะสำหรับหนุ่มเจ๋ง Big Ass ของเรากับน้องแนทณัชชาของเราอย่างที่รู้กันดีนะคะเพราะว่านะคะด้วยอายุที่ห่างกัน10กว่าปีหลายคนเลยมองว่ามันจะดูไม่เหมาะสมกันหรือเปล่าแล้วที่สำคัญค่ะคุณพ่อของฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะเรียกว่านะคะหวงลูกสาวเอามากๆแต่สุดท้ายแล้วหนุ่มเจ๋งของเราก็พิสูจน์ให้เห็นว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
อายุไม่ใช่อุปสรรคนะคะส่วนเรื่องของคุณพ่อเนี่ยนะคะต้องอยากจะได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
มาแบบนี้เนี่ยจ้ะแล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะสำหรับภาพถ่ายของน้องแนทณัชชานะคะเล่มล่าสุดที่เรามีโอกาสได้นำเสนอไปนะคะในรายการดาราวาไรตี้นะคะต้องบอกว่าเป็นภาพที่ไม่ได้ดูโป๊อย่างที่หนุ่มเจ๋งบอกจืริงๆค่ะเป็นภาพที่สดใสน่ารักนะคะเซ็กซี่เล็กน้อยนะคะก็สมวัยของน้องเขาเพราะว่าตอนนี้น้องเขาก็เรียนในระดับมหาวิทยาลัยแล้วก็เริ่มโตเป็นสาวแล้ว
ใช่แล้วค่ะ อ ม ใช่แล้วค่ะ อืม กำลังแตกเนื้อสาว
ใช่นะคะก็ไม่ธรรมดาเนอะอะไรมาแบบนี้ก็ให้กำลังใจกันต่อไปแล้วกันนะคะสำหรับคู่นี้ค่ะมาปิดท้ายดีกว่าค่ะอีกหนึ่งข่าวค่ะในหนังสือพิมพ์ซุปเปอร์บันเทิงค่ะกับข่าวของหญิงนะคะหรือว่ายาย่าหญิงรัฐาโพงามค่ะหลังจากที่นะคะโอ้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช
เหนื่อยจ่ริงๆเลยนะสำหรับสาวคนนี้นะคะเพราะว่าเธอมีข่าวร้อนแรงให้เราได้เรียกว่าเกาะติดตลอดเวลา
อืม
หลังจากที่จันดาราออกฉายไปนะคะแหมหญิงของเรานี่ขึ้นแท่นเป็นสาวเซ็กซี่แห่งปีเลยก็ว่าได้นะจ๊ะเพราะว่านะไอ้ท่าลูบน้ำแข็งนี่แหละ
ค่ะ รูป <laughs>
ทำให้หลายต่อหลายคนนะโหวตให้หุ่นเฮินผิวพรรณของยาย่าหญิงเนี่ย
ใช่แล้ว
ติดอันดับสาวเซ็กซี่แห่งปีค่ะและต่อจากนั้นมานะคะหญิงของเราเองนะคะเวลาออกงานอีเวนต์นะคะก็ต้องมีการโชว์
ค่ะ นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างงี
ประมาณแบบนั้นนะคะก็เรียกว่าเป็นสาวเซ็กซี่นะคะแต่หญิงเขาก็มี
้ ค่ะ
limit ของเขานะจ๊ะในการ
อืม
ถ่ายเซ็กซี่หรือว่าถ่ายหวือหวา
คือแบบไม่ได้โชว์เรี่ยราดอะไรขนาดนั้น
ถูกต้องค่ะจนกระทั่งนะคะภาพยนตร์เรื่องล่าสุดที่เขารับเล่นให้กับสาวตั๊กบงกชนะคะ
ค่ะ
เรื่องนางฟ้า
อืม
นะต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งนะคะที่ เขาบอกว่าเซ็กซี่เกินร้อยเพราะว่าตัวของตั๊กเองแล้วก็ตัวของหญิงเองเนี่ยต้องเล่นเป็นนางโชว์
ใช่ ค่ะ
วันนี้ค่ะเขาเลยบอกว่าหญิงขอแก้ผ้าอย่างมีคุณภาพวันเรตติ้งตกนี่นะจ๊ะก็อย่างที่บอกไปรู้กันดีช่วงนี้น้องหญิงของเราเนี่ยกำลังมากับความเซ็กซี่นะคะเล็กๆน้อยๆนะคะเรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยเวลาออกงานเนี่ยก็มักจะจับจ้องว่าหญิงจะเซ็กซี่ขนาดไหน
อื ม ค่ะ ใช่ จะเซ็กซี่ตรงไหนอะไรอย่างงี้
จะโชว์อะไรบ้างนะแต่งานนี้นะคะน้องหญิงของเราบอกเลยค่ะว่าหลังจากที่ตัวเองเนี่ยโชว์ความเซ็กซี่มาเยอะแล้วนะคะตอนนี้คือขอแบบว่า
ค่ะ
เลือกเซ็กซี่ตามงานดีกว่านะคะเห็นว่างานไหนที่ควรจะโชว์ก็ควรจะโชว์
อืม ค่ะ
งานไหนที่ควรจะปิดก็จะปิดเพราะว่าถ้าโชว์พร่ำเพรื่อคนดูก็เบื่อ
เบื่อ
นะคะแล้วเรตติ้งเนี่ยมันก็จะตกด้วยคุณภาพตัวเองก็จะดูวัดเกรดต่ำลงไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจากนี้ไปนะคะถ้าจะถอดจริงๆหญิงเขาบอกเลยว่าขอถอดแบบว่ามีเรตติ้งดีกว่านะจ๊ะอ่ะก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวของน้องหญิงยาย่าหญิงนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
รัฐาโพงามค่ะแต่ว่าวันนี้เวลาของคุ้ยข่าวบันเทิงหมดลงแล้วค่ะก่อนจากกันไปต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ B1 ค่ะ
เรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ B1 เนี่ยเป๊ะอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นที่นิยมใช้กันมากๆในหมู่ดาราแล้วก็พริตตี้ค่ะ เพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอนที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ขาวสดใสดูดีแล้วก็มีออร่า หาซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
แล้วก็ก่อนจากกันไปเช่นเคยค่ะที่อยู่ด้านล่างให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายเข้ามาติชมรายการค่ะ
ค่ะ และช่องทางที่ 2 นะคะ สามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.intv.co.th ค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ